การเดินทางเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การค้นพบทิวทัศน์ใหม่ ทุกเวลาที่เรานึกถึงการเดินทาง เราจะสัมผัสได้ถึงความอิสระและปลดปล่อยความรู้สึกทุกอย่างค่ะ เช้านี้สุยตั้งใจมาชมทะเลหมอกบนภูห้วยอีสัน เดินทางมาถึงจุดขึ้นรถอีแต๊กเวลา 6 นาฬิกา จุดขึ้นรถอีแต๊กเพื่อชมทะเลหมอกบนภูห้วยอีสัน อยู่ที่วัดแก้วเสด็จชัยมงคล ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ก่อนถึงอบต.บ้านม่วง 300 เมตร เริ่มบริการ 5:30 น.หรือตี 5:30ค่ะ ค่าบริการไปกลับคนละ 60 บาท การบริหารจัดการที่นี่ดี รถอีแต๊กมีจำนวนเพียงพอต่อนักท่องเที่ยว ไม่ต้องโทรจองหรือสำรองที่นั่งก่อนค่ะ
Sui Thanyarat นะคะ ตอนนี้สุยอยู่บนภูห้วยอีสันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ
การเดินทางไปชมทะเลหมอกภูห้วยอีสัน ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวนำรถส่วนตัวขึ้นไป และบนจุดชมวิวไม่อนุญาตให้ค้างคืน แนะนำให้หาที่พักในตำบลบ้านม่วง ซึ่งใกล้กับจุดขึ้นรถ หรือจะพักในตัวอำเภอสังคม มีที่พักริมโขงสะดวกสบายหลายแห่ง แล้วค่อยเดินทางมายังจุดขึ้นรถในตอนเช้า รถมีให้บริการตั้งแต่ตี 5จนถึง 8 โมงเช้า หรือจนไม่มีคนขึ้นไปอีก สามารถติดต่อได้เลยค่ะ บนภูห้วยอีสันมีแผงขายเครื่องดื่มเล็กน้อย เช่นกาแฟโอวัลติน โจ๊ก มาม่า มีมันเผา ข้าวจี่ร้อนๆด้วยค่ะ การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราสามารถทำได้ คือการได้ใช้ชีวิตตามความฝันของเราค่ะ ภูห้วยอีสันตั้งอยู่ในตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เป็นจุดพระอาทิตย์ขึ้น และทะเลหมอกแบบกว้างไกลสุดตา ถือเป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยงาม และขึ้นชื่อของหนองคาย เบื้องล่างของทะเลหมอกภูห้วยอีสัน สามารถมองเห็นเกาะแก่งของแม่น้ำโขง หากวันใดที่สายหมอกเบาบาง สามารถมองเห็นวิวพระอาทิตย์สีทองในยามเช้า สะท้อนไปยังพื้นน้ำและเกาะแก่งได้ชัดเจนและสวยงามมากทีเดียวค่ะ จุดชมวิวภูห้วยอีสันแบ่งเป็น2จุด คือจุดที่1 ซึ่งเป็นจุดที่รถอีแต๊กจอดส่ง มีลานชมวิวประมาณ3จุดลดหลั่นกันไปค่ะ จุดที่2 คือจุดชมวิวสูงสุด จากจุดที่1 เดินขึ้นไปประมาณ200 เมตร จุดนี้จะสามารถมองเห็นวิวได้กว้างและสูงกว่า คือเห็นวิวได้สวยกว่านั่นเองค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้นที่จุดชมวิวสูงสุดก่อน จากนั้นจะเดินลงมายังจุดชมวิวด้านล่างค่ะ ภูห้วยอีสันเป็นชื่อของจุดชมทะเลหมอกที่อยู่ในอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ภูห้วยอีสันอ่านออกเสียงแบบพี่น้องชาวอีสานว่า ภูห้วยอีสัน ชื่อของภูนี้เป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกตามลักษณะของภูเขาลูกนี้ที่มีความชันมากๆ ช่วงก่อนที่จะมีการปรับพื้นที่ จากคำว่าชันก็มาเป็นคำว่าซันหรือสันค่ะ จุดชมวิวบนภูห้วยอีสันนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยงามไม่แพ้ที่ใดๆเลย ด้วยองค์ประกอบที่อลังการจากธรรมชาติสร้าง มีทั้งภูเขาและแม่น้ำโขง และชมทะเลหมอกพร้อมพระอาทิตย์ขึ้นในเวลาเดียวกันค่ะ บริเวณจุดชมวิวสูงสุด มีทางเดินไม้ไผ่ทอดยาวริมเขา มีระเบียงชมวิวตรงกลางให้ได้ไปยืนและถ่ายภาพ มุมนี้เป็นมุมที่สวยมากค่ะ เพราะตั้งอยู่ตรงกลางเบื้องหน้าคือลำน้ำโขง ที่มองเห็นเกาะแก่ง และแสงสีทองสะท้อนลำน้ำที่สวยงามค่ะ หลังจากพระอาทิตย์ขึ้นสายหมอกบางก็ลอยขึ้นมามากขึ้น จากตอนแรกที่ไม่มีหมอกเลย หากวันไหนที่หมอกไม่หนาแน่น อาจต้องรอนิดนึงค่ะ ประมาณ 7 โมงกว่าถึงจะเริ่มลอยมาให้เห็น ภูห้วยอีสัน จุดชมทะเลหมอก และพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามแห่งหนองคาย กับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติสดชื่นในยามเช้าค่ะ ความงดงามของภูห้วยอีสัน เป็นความงดงามแบบมุมมองทะเลหมอกในแบบอันซีนไทยแท้ แบบฉบับลูกทุ่ง เป็นมุมมองทะเลหมอกที่สวยไม่แพ้ที่ไหนๆ ได้บรรยากาศแบบดิบๆกับมุมมองที่เราไม่ค่อยได้เห็น วิวทะเลหมอกจากมุมสูง สามารถมองเห็นแม่น้ำโขงแบบเน้นๆชัดๆขนาดนี้ รู้สึกจับต้องได้สัมผัสได้ประมาณนั้น การที่เป็นอันซีนแท้เดาได้ยากให้ความรู้สึกแบบบอกไม่ถูกต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ ช่วงที่เหมาะสำหรับมาเที่ยวทะเลหมอก จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมของทุกปี ทะเลหมอกมักจะมาแบบเน้นๆ มาแบบเต็มๆ ในช่วงอากาศหนาวๆ ลมนิ่งๆ สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับการเดินทาง ภูห้วยอีสันห่างจากจังหวัดหนองคายประมาณ 95 กิโลเมตร ใช้ทางหลวงหมายเลข 211 หนองคายเลย จากตัวเมืองหนองคาย วิ่งผ่านอำเภอท่าบ่อ ผ่านอำเภอศรีเชียงใหม่ เข้าสู่อำเภอสังคม จากอำเภอสังคมประมาณ 16 กิโลเมตร จะเจอครัวไม้น้ำซึ่งเป็นจุดขึ้นรถอีแต๊กอยู่ขวามือค่ะ ติดต่อสอบถามอบต.บ้านม่วงโทร 042-414-871 หรือ 087-219-5500 ค่ะ สุยมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับข้าวจี่มาเล่าให้ฟังค่ะ ข้าวจี่เป็นอาหารพื้นบ้านของภาคอีสานและภาคเหนือ ทำจากข้าวเหนียวนึ่งทาเกลือ ปั้นเป็นรูปกลมหรือรี เสียบไม้นำไปย่างบนเตาถ่าน ไฟอ่อนพอเกรียมนำมาชุบไข่ แล้วนำไปย่างใหม่จนเหลือง ดึงไม้ที่เสียบไว้ออก ยัดน้ำตาลอ้อยเข้าไปแทน น้ำตาลจะละลายเป็นไส้ และนิยมทำกันมากในช่วงเดือน 3 ของทุกปี ซึ่งจะมีการทำข้าวจี่ไปทำบุญในงานประเพณีบุญข้าวจี่ อาจเป็นเพราะข้าวเหนียวจะเสียเร็วในตอนกลางวัน สมัยก่อนข้าวเหนียวจึงถูกทำเป็นข้าวจี่ แล้วห่อใบตองไปกินเป็นอาหาร ตอนทำนาหรือเดินทางไกล เพราะสามารถเก็บได้นานขึ้นค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศและความสวยงามของที่นี่ หนาวนี้อย่าลืมมาสัมผัสความหนาวเย็นและไอหมอกนะคะ ภูห้วยอีสันตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ Sui Thanyarat ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หาเวลาให้ชีวิตได้เที่ยวบ้าง ไม่สำคัญว่าจะใกล้หรือไกล สำคัญคือให้จิตใจเราได้พักผ่อนบ้างค่ะ ไปะออกมาเดินทางกัน ออกเดินทางเติมพลังบวกให้กับชีวิตและหัวใจ เพื่อสู้ต่อกับวันข้างหน้าค่ะ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Sui Thanyarat ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย